สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงห้าสิบสาม นาทีจากฝั่งสกอตแลนด์ค่ะ มาตามสัญญาเมื่อนี้มารีวิวการสอบ Life in the ยู เค ของลุงนั่นเองนะคะ อันดับแรกนะคะ ต้องพูดถึงเรื่องการเตรียมเตรียมตัวสอบก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ Life in the ยู เค นี่สิมีแต่ข้อกานะคะสิมีแต่ข้อกาทั้งหมดบ่มีข้อเขียนนะคะเพื่อนๆค่ะเออสิมีแต่ข้อกา มีทั้งหมด สิบเจ็ด ข้อใหญ่นะคะ มี สิบเจ็ด ข้อใหญ่หนึ่ง สิบเจ็ดเออหนึ่งข้อใหญ่มี ยี่สิบสี่ ข้อย่อยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะเป็นทั้งหมดแล้วแท้ๆก็สิเป็น สี่ร้อยแปด ข้อให้เฮาฝึกเฮ็ดนะคะเพื่อนๆค่ะทั้งหมด สี่ร้อยแปด ข้อ แต่เขาจะเลือกเอามาออกแค่ ยี่สิบสี่ ข้อนะคะ เขาสิเลือกมาออกแค่ ยี่สิบสี่ ข้อนะคะเพื่อนๆค่ะใน สี่ร้อยแปด ข้อนี่อืมรวมทั้งเขาสิบ่ฮู้ดอกว่าเขาเอาหยังมาออกแน่เขาสิบ่ฮู้มันสิเป็นความรู้ทั่วไปนะความรู้เกี่ยวกับประเทศเขานะคะอืมความรู้เกี่ยวกับประเทศเขาอันนี้ เขาสิมีหนังสือให้มาอ่านบางคน บางคนก็ต้องบางคนก็อ่านในหนังสือนะคะ แต่ถ้าใครบ่เก่งภาษา อืมเหมือนลุงอย่างเงี้ยให้ลุงอ่านมีแต่ภาษาอังกฤษเล่มหนาปึกซำนี้ลุงก็บ่ฮู้เรื่องนะคะ ลุงก็บ่ฮู้เรื่อง อ่านก็บ่ออกนะคะเพื่อนๆคะด้วยแล้วก็ด้วยเวลาที่กระชั้นชิดที่ลุงไปสอบด้วยนะคะเพื่อนๆคะลุงก็เลยได้เข้าไปในกลุ่มนะคะได้เข้าไปในกลุ่มอ่ากลุ่มสะใภ้ ยู เค คนไทยที่มาอยู่ ยู เค เนี่ยนะคะเฮาสิมีกลุ่มของสะใภ้ ยู เค นะคะ เฉพาะคนที่อยู่ใน ยู เค เด้อืมเฉพาะคนที่อาศัยอยู่ใน ยู เค เฮาสิมีกลุ่มของสะใภ้ ยู เค นะคะเพื่อนๆค่ะ อืม แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเขาเออเขาเปลี่ยนคนดูแลกลุ่มแล้วอาจสิคนที่อยู่ไทยอาจสิเข้าได้อันนี้ลุงก็บ่แน่ใจนะคะ แต่เป็นของของคนที่เป็นสะใภ้ ยู เค นะคะ คือมีแฟนเป็นชาว ยู เค มีสามีเป็นชาว ยู เค อย่างสินะลุงก็เข้าไปในกลุ่มใช่ไหมลุงก็ไปโพสถามว่าผู้ใดสอบของลุงนะผู้ใดลุงอยากรู้อัปเดตที่สุดเพราะว่าสมมติลุงสิสอบปีนี้เห็นบ่ลุงก็ไปถามผู้ใดไปสอบปีนี้อืมผู้ใดไปสอบปีนี้แน่สิเห็นบ่ลุงก็ได้ เพื่อนเพื่อนหลาย ๆ คนที่เขาไปสอบมา เขาก็สิมาตอบคำถามเฮาอืม เขาสิมาตอบให้เฮาเขาสิมาซอยเหลือเฮานะคะ เราจะไม่รู้สึกตัวคนเดียวเลยเพื่อนๆค่ะ อืมสิมีคนซอยเหลือเฮาแล้วบ่แม่นว่าเฮาสิไปพึ่งเขาตลอดได้เฮาก็ต้องพึ่งเจ้าของเฮาก็ต้องพึ่งเจ้าของในบัดนี้เขาก็ให้คำแนะนำได้ให้กำลังใจได้นะคะ เพื่อนๆค่ะ อืม มันสิมีแอปพลิเคชันหลาย ๆ แอปใน Play Store นะคะ search เข้าไป Life in the ยู เค Test มันมีหลายแฮงให้เฮาเลือกมาเฮ็ดนะคะ อืมเฮาเลือกบ่ถูกเลยแหละนะคะ ตอนนั้นเห็นหลายแฮงนะคะ เลือกบ่ถูกเลย หลายหลายหลายแอปแฮงเลือกบ่ถูกที่นี่กับมีพี่คนหนึ่งนะคะ เขาไปสอบปีเดียวกันกับลุงเขาเพิ่งไปสอบผ่านมานะคะ เขาก็เลยแปะลิงก์มาให้ลุงนะคะ ลุงก็ได้เข้าไปทำการฝึกเฮ็ดข้อสอบในลิงก์นั้นลิงก์เดียวนะคะ ของลุงเฮ็ดอยู่ลิงก์เดียวนะคะ อืมเดี๋ยวลุงจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเผื่อใครอยากจะลองเข้าไปดูนะคะ ลุงเฮ็ดอ่า เดี๋ยวก่อนเด้อแป๊บนึง ดูให้นะคะ มันสิขึ้นถ้ากดเข้าไปแล้วมันสิขึ้นมันสิมีขึ้นแบบนี้เห็นบ่มันก็สิมี test อืม มี exam ลุง กดเข้าไปฝึกเฮ็ดใน exam เพราะว่า exam นี่คือการสอบ ถ้าเป็น test นี่คือการ แบบว่าลองอืมทดลองอืมลองเฮ็ดจังซี่นะลุงเฮ็ดลุงเข้าไปฝึกใน exam นะคะ เหมือนกัน ทั้งหมดเลยรวมๆสิบเจ็ดข้อใหญ่รวมๆข้อย่อยแล้วสี่ร้อยแปดข้อ ค่ะเข้าไปเฮ็ด test อีกสี่ร้อยแปดข้อก็สิเป็นแปดร้อยสิบหกข้อบ่ไหว ทำไม่ไหวเฮ็ดแต่ exam ก็พอลุงนะคะสี่ร้อยแปดข้อส่ำนี้ก็หลายแฮงแล้ว เข้าไปเฮ็ดนะคะเพื่อนๆค่ะ ลุงเฮ็ดเช้าเที่ยงแลงอืมเช้าเที่ยงแลงเช้าเที่ยงแลงอืมมื้อละรอบนะคะมื้อละรอบ เช้ารอบนึงเที่ยงรอบนึงก่อนนอนรอบนึงจังซี่นะเพื่อนๆค่ะที่ละรอบนะคะ ลุงด้วยความที่ภาษาอังกฤษไม่เก่ง อ่านบ่ออกนะคะอ่านได้แต่ไม่เข้าใจอ่านได้นิดๆหน่อยๆจังซี่แต่ว่าบ่เข้าใจนะคะเพื่อหาซ้ำกับอ่านบ่ออกเลยก็ว่าได้นะคะ เขาก็จะมีแบบเปิดเสียงเปิดลำโพงนะคะเปิดลำโพงลุงก็ใส่เปิดลำโพงเขาก็จะมีคนอ่านให้อืมเขาก็จำจำในสิ่งที่เขาอ่านแหละจำแน่ตัวหนังสือแน่จำแน่ฟังซุมือมันสิซึมซับเองนะคะในสี่ร้อยแปดข้อเนี่ยมันสิ มันสิถามลบไปลบมาลบไปลบมาบางทีคำถามคำตอบเหมือนกันแต่มันถามต่างกันซื่อๆสินะเพื่อนๆค่ะเออไม่ได้ยาก ไม่ได้ยากถ้าเขาฝึกฝึกฟังซุมือมันสิจำได้ มันสิจำได้นะคะเพื่อนๆค่ะลุงไปสอบอยู่ ลุงไปสอบอยู่คาร์ดิฟนะคะเพื่อนๆค่ะตอนนั้นลุงอยู่เวลสอบที่เดียวกันกับที่ลุงไปสอบอ่า บี วัน เลยไปก่อนสิบห้านาทีนะคะเพื่อนๆค่ะไปก่อนสิบห้านาทีลงทะเบียนข้างล่างเหมือนเดิมเซ็นชื่ออืม เซ็นชื่อส่งให้โตเฮาขึ้นข้างบนเหมือนเดิมอืมขึ้นไป ขึ้นไปปุ๊บ เปิดประตูเข้าไป เปิดประตูเข้าไปเป็นมีคนมีคนถ่าอยู่แล้วอืม มีคนถ่าอยู่แล้วนะคะเพื่อนคะเข้าไปย่างเข้าไป เขาก็สิเหมือนเดิมเช็ค อ่าตรวจประวัติเฮาเช็คร่างกายเฮาเอาอีหยังมาแนงสินะแล้วก็ เอาเสื้อเอาเสื้อเอากระเป๋าเอาหยังเอาอุปกรณ์เฮาเนี่ยเอาใส่ล็อกเกอร์ไว้ให้กุญแจมาดอกเดียวเหมือนเดิมเอาเข้าไปได้สิ่งที่เฮา book สอบอืมสิ่งที่เฮา book สอบตอนนั้นลุงสอบด้วยอ่า ตอนนั้นลุง book สอบด้วย resident card นะถ้าเป็นบ้านเฮาก็เหมือนบัตรประชาชนจังซี่นะถ้าเป็นบ้านเฮาตอนนั้น เอาไปได้อย่างเดียว เข้าไปก่อนเข้าห้องสอบเหมือนเดิมเช็คประวัติชื่อแซ่อิหยังสัญชาติวันเดือนปีเกิดเหมือนเดิมสำนักนะคะเพื่อนค่ะ ส่งโตเฮาเข้าไปในห้องสอบ ส่งตัวเฮาเข้าไปในห้องสอบบัดนี้ สอบ Life in the ยู เค นี่เฮาสิสอบกับคอมนะคะเพื่อนๆค่ะบ่ได้บ่ได้มีแต่เฮาตอนลุงไปสอบเป็นห้องรวมเลย เป็นห้องโถงใหญ่รวมแล้วก็มีอ่ะเป็นกล้องตั้งเป็นกำแพงตั้งขึ้นเคียงนี่นะคะ ของไผโตะไผโตะมันคอมไผคอมมันจังซี่นะคะเพื่อนๆค่ะอืม มีหูฟังให้อืม มีหูฟังให้ถ้าเพื่อนๆเปิดหูฟังเองบ่เป็น บอกคนที่เขาพาเขาเข้าไปนี่ก็จะมีคนพาเขาย่างเข้ามา บอกว่าฉันอยากใส่หูฟังเดี๋ยวเขาก็สิเซ็กหูฟังให้ เอาใส่เซ็กเสียงเซ็กหยังให้เฮานะคะเพื่อนๆค่ะอืมหน้าสอบมันก็สิอยู่ในคอมเลย หน้าสอบขึ้นอยู่ในคอมเลยนะคะ การสอบมีทั้งหมดยี่สิบสี่ข้อ แต่สิมีเพิ่มมาอีกสามข้อสามข้อข้อแรกเลยหนึ่งสองสามน่ะข้อแรกเลยข้อแรกเลยเริ่มต้นนี่ บ่มีผลกับการสอบเป็นการเป็นเฮ็ดให้เฮาแบบฝึกซื่อๆให้เฮาฝึกเฮ็ดซื่อๆนะคะข้อสามข้อแรกให้เฮาแบบคลายความเครียดหายความตื่นเต้นซื่อๆบ่มีผลกับการสอบ หลังจาก หลังจากนั่นไป ไปจนฮอดข้อยี่สิบสี่ คือข้อสอบ อืมคือข้อสอบทั้งหมดยี่สิบสี่ข้อทั้งหมดยี่สิบสี่ข้อบ่รวมกับข้อที่ลองเฮ็ดสามข้อข้างหน้านะคะข้อสอบแท้ๆมียี่สิบสี่ข้อ เฮาสิต้อง เฮาสิต้องได้นะคะห้ามต่ำกว่านี้ ถ้าต่ำกว่านี้บ่ผ่านนะคะเพื่อนๆค่ะถ้าต่ำกว่านี้บ่ผ่านข้อสอบกันเหมือนแบบที่เฮาฝึกมานั่น แต่ว่าเขาสิไปเลือกออกข้อใดส่ำนั้นเองอือฮึเฮา เฮาอ่านบ่ออกเฮาก็ให้ หูฟังนั่นอ่านนะคะเปิดเสียงนะคะเพื่อนๆค่ะเฮาก็จำเอาอืมจำเอาในสิ่งที่เฮาฝึกเฮ็ดมาน่ะอืมได้ยินแบบนั้นจำเอา เสร็จแล้วก็พยายามแนมเวลาเฮาเฮ็ดฝึกเฮ็ดข้อสอบน่ะ เฮาแนมนำแนมตัวหนังสือนำเวลาเฮาฟังเสียงอ่านเนี่ยฟังเสียงคนอ่านอ่านเนี่ยเฮาแนมตัวหนังสือเพื่อเราจะจำได้นะคะเพื่อนค่ะลุงเนี่ยบ่ค่อยเข้าใจความหมายด้วยซ้ำไปลุงอาศัยการจำนะคะเพื่อนๆค่ะลุงอาศัยการจำตัวหนังสือ ฟังเสียงนะคะอืมคิด ความความน่าสิเป็นอืมความน่าสิเป็นนะคะเพื่อนๆค่ะความน่าสิเป็นความอาจจะเป็นจังซี่นะแบบ เออตัวหนังสือมันขายจังซี่คล้ายๆจังซี่มันสิผ่านตาเฮาอยู่แล้วอืมถ้าเฮาฝึกเฮ็ดซุมื้อมันสิผ่านตาเฮานะคะแต่ถ้าไผเฮ็ด ไผสอบบ่ผ่านนี่ก็ไปสอบไปสอบบุกสอบใหม่สอบเรื่อยๆลุงจะบอกว่าเวลาเฮ็ดข้อสอบนี่ ให้เฮาไปสอบแต่เนิ่นๆเพราะว่ามันจะมีเวลาในการเตรียมตัวถ้าเราสอบไม่ผ่านเราก็บุ๊กสอบใหม่บุ๊กสอบใหม่มันสิมีเวลา เวลาไปสอบใหม่จนกว่าเฮาสิผ่านถ้าเฮาไปตอนใกล้สิได้ต่อวีซ่าวีซ่าสิหมดเนี่ยเพื่อนๆค่ะมันกระชั้นชิดถ้าเกิดว่าเฮาสอบบ่ผ่านขึ้นมาปุ๊บมันสิยากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วไปตั้งแต่เนิ่นๆเลยไปตั้งแต่ปีอืมปีแรกเลยก็ได้นะคะฝึกเฮ็ดอืมให้มันเหลือเวลาเป็นปีๆไปเลยก็ได้เพราะว่ามันใส่งานได้นะคะบ่ต้องกลัวว่าอายุมันสิหมดจะสินะเพื่อนๆค่ะอืมไปเลยไปแต่เนิ่นๆสิได้บ่เสียเวลาอืมสิได้บ่กดดันเฮานำ นะคะ สอบเสร็จแล้วออกมาจากห้องสอบนะคะ ออกมาจากห้องสอบเขาให้ออกมาจากห้องสอบ รอประมาณสิบห้านาที เขาว่าสิมีอีเมลเขามาในโทรศัพท์แล้วบอกเขาว่าผ่านหรือบ่ผ่านนะคะเพื่อนๆค่ะ อืมสำนั้นเอง แต่ว่าลุงออกมาปุ๊บได้รับอีเมลปั๊บบ่พอหสิบห้านาทีนะคะ อืมบ่พอห้านาทีด้วยซ้ำออกมาอยู่บ่ทันได้มุมบ่ทันได้มุมประตูอยู่ได้รับอีเมลว่า เธอสอบผ่าน เออ ดีใจแฮง ตอนลุงอ่ะ ตอนลุงขึ้นไปสอบนะเพื่อนๆค่ะ ลุงไปพ่อภาษาลุงแบบห่วยมากเลยนะเพื่อนๆค่ะอืมลุงไปพร้อมกัน มันมีผู้ชายคนหนึ่งขึ้นไปพร้อมกับลุงนะผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายผิวดำอืมขึ้นไปพร้อมกัน ขึ้นลิฟต์ไปนำกันสองคน วันนี้เว้าภาษาอังกฤษกับลุงเพิ่นเว้าภาษาอังกฤษกับลุงลุงก็พังบ่ฮู้เรื่องนะเพิ่นก็พังบ่รู้เรื่องเพิ่นก็แล้ว เพิ่นก็อวยพรเพิ่นก็อวยพรพระเจ้าเพิ่นนั่นแหละเออเพิ่นก็บอก เพิ่นก็บอกให้ให้ลุงอวยพรให้ลุงเฮ็ดคือเพิ่นนะ <laughs> ลุงก็เฮ็ดบ่ายเงี้ย บ่ายเงี้ยเพื่อนค่ะอืม คนไปสอบหลายแฮงมื้อนั้นสามีรออยู่ข้างล่างกับลูกนั่งกินไอติมอยู่ อืมสอบเสร็จดีใจแฮงสอบผ่านแล่นไปหาลูกแล่นไปหาผัว <laughs> ตื่นเต้นเนี่ยเพื่อนบางทีมันบ่ได้ยาก มันบ่ได้หยังแบบที่เฮาคิดเด้ ถ้าเราฝึกทำเป็นประจำเพื่อนๆค่ะภาษาอังกฤษลุงบ่ได้เลย ผัวลุงน่ะเอาหนังสือ Life in the UK สองเล่มเล่มหนาเปิกสำเนียงมาให้ลุง ลุงโยนทิมเลยนะคะ เออ ลุงบอกผัวลุงว่า ถ้าสิให้ฉันอ่านเมื่อสองเล่มปานนี้ฉันบ่เอาดอกนะสัญชาติ ฉันบ่สอบดอก ฉันอ่านบ่ออก ฉันบ่ฮู้เรื่องจังไดฉันก็บ่ฮู้เรื่องนะคะเพื่อนๆค่ะเออ ลุงบ่ได้อ่านในหนังสือพอนะ บ่ได้อ่านเลยนะคะ พี่เบิ่งจังซี่มีแต่โตภาษาอังกฤษ ผู้ใดสิไปรู้เรื่องเพื่อนๆค่ะ อืม บางคนนะคะ บางคนเขาก็ไปเลือกอ่าเข้าคอร์สเรียนมีคนสอนนะสินะคะเพื่อนๆค่ะ แต่เออแล้วเฮาลองพยายามด้วยตัวเฮาเองก่อนได้บ่เฮาแบบว่าเผื่อมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดจังซี่นะเผื่อมันบ่ได้เป็นอย่างที่เฮาคิด ลองไปดู อืมถ้ามันบ่ผ่านมันยากมันบ่ไหวอีหลีเออจังค่อยไปเข้าคอร์สไปโรงเรียนกับเขาจังซี่นะ อืมถ้ามันผ่าน เออ มันก็มันก็ผ่านคือลุงน่ะผ่านมันก็ผ่านมาซื่อๆมันบ่ได้ยากเลย อืมฝึกทำทุกวันเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็น ลุงใช้เวลาฝึกทำอยู่สองอาทิตย์ สองอาทิตย์นะคะ ลุงไปต่อวิก่อนก่อนลุงไปต่อวีซ่าสองอาทิตย์นะคะ เอกสารลุงยื่นไปเมดแล้วนะคะ เหลือเหลือแต่อันเนี้ยนะอืม Life in U K ส่งตามไปที่หลังนะคะเพื่อนค่ะ มือเดียวส่งแนบไปตามไปนะคะ เพราะว่าเวลาเฮ็ดเอกเวลาเฮ็ดวีซ่าเฮ็ดหยังนี่ของลุงนี่สิบ่ได้เฮ็ดเองนะคะอืมของลุงสิมีทนายเฮ็ดให้ว่าสามีลุงเขาสิอ่าเขาสิมีทนายเขาจ้างทนายเฮ็ดประจำให้อยู่แล้วนะคะเพื่อนค่ะ ก็ส่งเมลให้ทนายทนายก็เฮ็ดเรื่องให้เรียบร้อยนะคะเพื่อนค่ะง่ายมากบ่ได้ยากอย่างที่เฮาคิดลอง เพื่อนๆคนไหนกำลังจะไปสอบนะคะเพื่อนค่ะลองเข้าไปกดดูลุง กดดูลิงก์ที่ลุงแนบไปให้นี่ไปลองฝึกเฮ็ดนะคะ ใน exam นะคะเพื่อนๆค่ะ อืมมีสิบเจ็ดข้อใหญ่หนึ่งข้อใหญ่มียี่สิบสี่ข้อย่อยคำถามมันสิวนอยู่หั่นแหละบางเทื่อมันก็คำถามคือกัน แต่ว่าคำตอบมันเปลี่ยน มันตอบแบบเดียวกันนั่นแหละ แต่มันเอาตัวอื่นมา ตัวอื่นมาไว้ในคำตอบนำจังซี่นะ บางเทื่อมันก็เอาคำตอบไปไว้ในคำถาม แล้วคำถามมาเป็นคำตอบจังซี่นะเพื่อนๆค่ะเออมันสิวนอยู่จังซี่แหละบ่ได้บ่ได้ยากแฮงนะคะ ฟังซุมื้อเวลาเขาอ่านในฟังเฮาก็เบิ่งตัวหนังสือไปนำเฮาสิจำได้เฮาจำบ่เป็นเฮาบ่ค่อยรู้ความหมายแต่ว่ามันจะผ่านตา อืมมันสิผ่านตาเฮาสิสามารถปะติดปะต่อได้เฮาสิสามารถคิดได้ อืมเฮาได้ยินนำเฮาได้เห็นนำจังซี่เพื่อนๆสู้ๆเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะสำหรับผู้ใดที่ บ่เก่งภาษา บ่มั่นใจเบิ่งคลิปนี้แล้วลองเข้าไปดูนะคะ เพื่อนๆคะลองเข้าไปลองดูลองดูก่อนนะคะบ่เสียหายนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนมากๆเลยนะคะ คลิปนี้อืมขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปลุงคลิปนี้ลุงหวังว่าสิเป็นประโยชน์อีหลีนะคะ จากคนที่บ่เก่งภาษาอังกฤษ จากคนที่ บ่คิดว่าสิเอา บ่คิดว่าสิเอาสัญชาติ อืม เพราะว่า บ่ไหว คิดว่าเจ้าของบ่ไหว คิดว่าเจ้าของอ่านบ่ออก คิดว่าเจ้าของบ่ฮู้เรื่องนะสิ จากคนที่เคยท้อเคยตัดใจมาแล้วนะคะ เพื่อนๆลองเข้าไปดูนะคะบ่เสียหาย หวังว่าจะเป็นประโยชน์มากๆกับเพื่อนๆเลย ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะ ฝากเพื่อนๆใครยังไม่ได้กดอะไรนะคะ กดจากปุ่มหนึ่งกันยังดีนะคะ คลิปหน้ามาคุยกันนะคะ เดี๋ยวลุงสิพาไปใส่เผื่อมีสาระบ่มีสาระกะบ่ฮู้แหละคลิปหน้าเพราะว่าสาระก็เริ่มจะหมดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะประสบการณ์นะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย